ให้ผมอยู่ห้องเจ็ดศูนย์ห้าใช่ไหมครับ ห้องนี้เลยไอ้หนู อ่านี่กุญแจขาดเหลืออะไรก็บอกป้าได้เลยนะ ขอบคุณครับ โอ้ ห้องใหญ่กว้างดีเหมือนกันนะเนี่ย อยู่หอพักมันดีแบบนี้นี่เองไม่มีน้องให้รำคาญไม่มีแม่มาคอยบ่นโอ้รู้สึกเป็นอิสระจังเลย ใครมาเคาะประตูดึกดึกดื่นดื่นๆเนี่ยโอ้ สักครู่นะครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับลุง นี่พ่อหนุ่มลุงจะขอยืมพัดลมหน่อยได้ไหมลูกห้องลุงพัดลมเสียอากาศร้อนลุงนอนไม่ได้เลยลูก อ๋อได้ครับสักครู่นะครับ พัดลมได้แล้วครับ ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม ไม่เป็นไรหรอกครับลุงแค่นี้เองมีอะไรก็เรียกผมได้นะครับ โอ้ใครมาเคาะประตูอะไรแต่เช้าเนี่ยคนจะหลับจะนอน ครับ มาทำไมแต่เช้าครับลุง ลุงเอาพัดลมมาคืนนะลูกขอบคุณมากเลยนะ อ๋อไม่เป็นไรครับลุงมีอะไรช่วยก็บอกนะครับ ไม่อยู่หรออ๋อนั่นลุงนี่หว่าแกมาทำอะไรหน้าห้องเราวะลุงครับ เมื่อกี้ลุงมาทำอะไรหน้าห้องผมครับ โอ้ยมาพอดีเลยลุงว่าจะขอยืมพัดลมหน่อยนะลูกเอ้ย ยืมอีกแล้วเหรอลุงนี่ลุงไม่คิดจะซื้อไว้ใช้เองบ้างเหรอครับเนี่ย ลุงรอลูกชายส่งเงินมาให้ซื้อใหม่อยู่มันไม่ยอมส่งมาให้สักที ผมรอเล่นเดี๋ยวผมมาให้ลุงแป๊บนึงนะครับ นี่ครับพัดลมลุง ขอบใจมากนะเอ็งนี่เป็นคนดีจริงๆเลย อะไรของลุงแกวะลูกแกปล่อยให้แกอยู่อย่างนี้คนเดียวได้ไงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยครอบครัวเนี่ย โอ้เรียนมหาลัยนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยวะ นอนดีกว่าไม่อาบน้ำละ โอ้แล้วใครมาเคาะประตูแต่เช้าอีกแล้วเนี่ย ลุงเอาพัดลมมาคืนแล้วเหรอ ลุงมาแต่เช้า อ้าวไม่ใช่ลุงเหรอครับ <laughs> เออ นี่ไอ้หนูวันนี้ป้าจะบอกว่าช่างเขาจะมาทำไฟฟ้าที่หอแล้วนะ ไฟจะใช้ไม่ได้ทั้งวัน อ๋อครับ แล้วพี่บอกลุงข้างห้องแล้วเหรอครับ ผมเห็นแกอยู่คนเดียวเป็นห่วงแกครับ ลุงไหนเหรอลูก ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาเป็นปีแล้วนะ อ้าวแล้วใคร ใคร ใครใคร เอาพัดลมผมไปอ่ะ